สวัสดีครับผมคมสิทธิ์ธีรเทวุฒินะครับหรือเรียกสั้นว่าบอลก็ได้ ตอนนี้เนี่ยบอลเป็นนักศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยรัฐบาลแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เมื่อก่อนตัวบอลเองก็เหมือนกับเพื่อนๆนักศึกษาของบอลหลายๆคนเนี่ยที่อยากจะมีอนาคตที่ดีหลังจากเราเรียนจบไปแล้วตัวบอลก็มีเป้าหมายของบอลเหมือนกันที่ว่าอยากจะเรียนต่อหรือว่าหางานดีๆทำมีเงินเดือนเยอะๆแต่ว่าตัวบอลเองเนี่ย เบื่อสิ่งที่บอลเคยเป็นอยู่ตอนนั้นมากๆบอลเบื่อ บอลเบื่อสภาพชีวิตที่เรียกได้ว่าแค่พออยู่ได้ต้องตื่นแต่เช้าโหรถเมล์ไปเรียนหนังสือรถติดอยากจะไปเที่ยวแต่ละครั้งที่เนี่ยก็ต้องเก็บเงินเป็นเดือนหรือว่าอยากได้อยากซื้ออะไรแต่ละทีเนี่ยต้องรอเงินอั่งเปาตรุษจีนนะครับ แต่ว่าหลังจากที่บอลได้พบกับวิธีการทำงานอีกรูปแบบนึงที่ให้บอลสามารถมีชีวิตได้อย่างสบายที่ให้บอลเนี่ยมีอิสระกับตัวเองมากขึ้นบอลสามารถที่จะไปเรียนด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยแล้วก็ยังมีเวลาไปสนุกกับเพื่อนๆได้อีกด้วย แล้วก็งานนี้นะก็ได้บอลมีได้มากพอที่บอลสามารถจะมีชีวิตอย่างสบายแล้วก็มีความเป็นอยู่ที่แตกต่างไม่ใช่แค่อยู่ได้เหมือนแต่ก่อนแล้วก็ตอนนี้ชีวิตของบอลเนี่ยก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงแบบนี้
โอเคจ้าเดี๋ยววันนี้เจอกัน จ้าสวัสดีจ้า สุชาดาค่ะหรือเรียกหญิงก็ได้ หญิงเป็นคนหนึ่งที่เบื่อการทำงานประจำมากๆเพราะว่าการทำงานประจำเนี่ยจะต้องตอกบัตรเช้าตอกบัตรเย็นตื่นแต่เช้าทุกวันเลยทำงานมาปีกว่าๆนะคะแต่ว่าไม่เคยเหลือตังค์เก็บเลยแล้วก็ที่สำคัญนะคะการทำงานประจำเนี่ยหญิงไม่สามารถที่จะมีไลฟ์สไตล์ที่ตัวเองต้องการได้อยากมีบ้านเป็นของตัวเองอยากมีรถเป็นของตัวเองแต่ก็มีบ้านผ่อนบ้านนะคะแล้วก็ที่สำคัญมีรถผ่อนรถด้วยส่วนตัวหญิงเองแล้วเนี่ยหญิงอยากจะเป็นคนที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองแต่ว่าการทำธุรกิจเนี่ยจำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลมากแล้วก็ต้องใช้เงินลงทุนจำนวนมากด้วยวันหนึ่งนะคะหญิงได้มาเจอการทำธุรกิจผ่านสื่อระบบ internet การทำงานผ่านสื่อระบบ internet ของหญิงเนี่ยสามารถทำให้หญิงทำงานจากที่ไหนก็ได้เพียงแค่ว่าหญิงมีคอมพิวเตอร์แล้วก็มีโทรศัพท์หญิงสามารถทำงานได้ทั้งตอนที่พักผ่อนนะคะออกไปเล่นกีฬาหรือว่าไปเที่ยวกับเพื่อนๆก็ได้ ตอนนี้หญิงทำธุรกิจนี้มาทั้งหมดสิบเดือนนะคะรายได้ล่าสุดของหญิงอยู่ที่ สามแสน บาทแล้วก็ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะเปลี่ยนชีวิตแล้วก็มีไลฟ์สไตล์ที่ตัวเองต้องการ คุณสามารถที่จะกรอกข้อมูลเข้ามาด้านล่างนะคะคุณจะเป็นคนที่ทางบริษัทจะติดต่อกลับไปแล้วก็คุณสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้ค่ะ